น้องแก้วสวัสดีจ้านุ่นน้องแก้ว สวัสดีจ้านุ่นลูก
สวัสดีค่ะ
นี่คือน้องแก้วนะครับ
วันนี้ไม่ได้มาเลยนะ
น้องแก้ว ไม่ได้มาไม่ได้ว่าง คิดถึงน้องแก้วอยู่ น้องแก้วน้องแก้ว น้องแก้วงวดนี้ หวยตัวไหน หึ
รู้อยู่บ่งดนี่บ่แก
งวดนี้รู้อยู่บ่ ฮะ
อย่าเลยอย่า
มืดตึ๊บเลยบ่ นี่เราก็มาดู มาเยี่ยมชมบ้าน สายบุญนะครับ
แฟมิลี่
ฮะสายบุญอะไรนะ
แฟมิลี่
สายบุญแฟมิลี่นะครับน้องแก้ว นี่ครับ แต่ก่อนจะเป็นพื้นดินนะครับเนี่ย เทพื้นเรียบร้อยแล้วนะครับเทพื้นแล้วก็ลงสีพ่นสี นี่ก็ต่อแบบนี้มา ตอนผมมาทีแรกๆนะครับ นี่ครับ ต่อมาเรื่อยต่อมาเรื่อยเต็มพื้นที่แล้วครับ
สีมัดกระป๋องนึงมัดละ
อันนี้ป่ะครับท่าเอาป่ะครับ
ก้อยนี่ค่ะ
ยายนะท่า
สร้างสีเลยก้อย
ยายเป็นช่างสีอีกโอ
ก้อยทาเอง
้ ดีครับ ท่าจากมือนี่
สาม
สามมือ
วัน
อ๋อยายทาคนเดียว
ทาคนเดียว
นี่ครับฝีมือคุณยายแม่สายบุญนะครับ
น้องโฮม ทากับน้องโฮม
บอกเลยแม่ว่ามันเลยแม่ให้รอบงวดนี้เท่าไหร่ตัวไหน
เลยอันทา
ใช้เวลา3 วัน
มัดถังนึง
ทากับน้องโฮมบ่
ทากับน้องโฮม น้องโฮมยังจะทาอยู่มัดก่อนสีมัดก่อน
โอ้มันเป็น100 กว่าตารางเมตรไปได้นี่ เมื่อนี้นะ
อันนี้อันคน
100 กว่าตารางเมตรได้ครับ
พ่นสีพ่นเอา ตัวนี้พื้นนี่พ่นแล้วก็เคลือบเงาเคลือบอันนั้น เคลือบคนนี้เคลือบเขาเคลือบ
เป็น ลักษณะทรงโมเดิร์นนะครับ เดี๋ยวจะไปดูไปน้องแก้ว
ไปไปไปเดิน
ฝาผนังเป็นซิ่ง
เต้นบอกฟ้าปะเนี่ย
ฝาผนังเป็นอะไร ฮะฝาผนังเป็นอะไร อันนี้พื้นอันนี้นะ อันนี้พื้น ฝาผนัง ฝาผนังนะครับเป็นอลูซิ่งนะครับ เป็นสไตล์ โมเดิร์น
นี่มันก็สวย ตอนนี้มันร้านจอดรถอะ
ก็เสร็จโครงสร้างเสร็จแล้วครับ ฝาด้านนี้จะเป็นฝาบานเลื่อน โอ้ หน้าแต่ ตาเลื่อนง่ายป่ะนี่ โอ้ หนักบ่ เนี่ยครับ ดูฝาตัวนี้นะครับ ตาดึงให้ผมเบิ่งหน่อยนะครับ ดึงได้บ่ ผมอยากเบิ่งวิธีทำงานของมันนะครับ มาดูนะครับ
มาแล้วเท้าไปดู
ประตู คุณยายจะเป็นคนขับเคลื่อนนะครับ นี่ครับ อ๋อ เอาพอแล้วครับคุณยาย
ดับมาแล้ว
โอ้ ได้การเลยเนาะ ความห่าง แผ่นหนึ่งนี่ประมาณจักเมตรตานี่ ความกว้าง
ก็เมตร
ฮะ
เมตรกว่าเลยนะมา
เมตร 80 ประมาณนี้เนาะ พอแล้วครับคุณยายครับ พอละ ประมาณเมตร 80 เนาะ
เอิ้นไปบุญได้หมด
ครับ
ยังไปเอ็ดข้างนู้น อันนี้ยังไปเอ็ดฝาใช่ไหม
เอามาเฮ็ดฝาบ่ ยังสิเฮ็ดอีกอันหนึ่งบ่
ไปข้างนู้น
ข้างผู้นี้ อ๋อ
ตรงนี้เลย
ปิดมานี่เลยเนาะ
ยังไม่ได้ฝาเด้
อ๋อ ครับ
แล้วมันเป็นฝาที่ไหนนี่ แล้วก็ไอ้ข้างนี้ พกกิบกันนี่ล่ะ
ครับ นี่ครับ มาดูการทำงานนะครับ ใส่เลื่อนล่าง ใส่เลื่อนนะครับ
โอ้ย อะไรเยอะแยะอยู่
นี่
มันมีจะมอดเขาเริ่มเพราะว่ามัน
โอ้ สุดยอด สุดยอดครับ เดี๋ยวใครจะทำนะครับ ใส่รางเลื่อนนะครับ ทำรางล่าง รางล่างนี่เป็นเหล็ก เหล็กฉาก
ยังไม่ได้อันนี้เพิ่นเอามา ตัวนี้มาปิดหน้านี่นะ ตัวนี้เลยฝาซะก่อน เพราะว่ายังบ่มีฝา
ดึงไปใส่กันกึบเลยเนาะ ปิดเลยเนาะ
เออ ใส่ตัวนี้กึบ
ครับ
แล้วก็ใส่กุญแจ แล้วก็ใส่ลูกกลอนไว้ ทางนี้เลยฝาเสียละ เพราะว่ายังบ่มีฝาทางนี้ เป็นฝาแทนฝาที่
กว้างขวางโอ่โถงนะครับ
เราคนว่าเราเอาเหล็กมาลง
แล้วก็มาดู นี่เป็นไม้แหย่ๆ นะครับ แหย่แย้ ลำต้นโตแล้วนะครับ ซื้อมากอเดียวบ่ครับนี่ มาแยกเอาบ่
เออ กอเดียว
อ๋อ ซื้อมากอเดียวแล้วมาแยกนะครับ แตกกอแตกหน่อนะครับ สวยมากเลยครับ มักแต่ประตูนี่แหละ คักเลย นี่คือต้นแหย่แย้นะครับ เป็นสัญลักษณ์ เป็นไม้มงคลนะครับ เป็นพืชมงคล ใช้สำหรับค้าขายเนาะคุณยายเนาะ ไว้หน้าบ้าน มีมงคลแก่บ้านนะครับ ไว้หน้าร้านแบบนี้ ถ้าจะทำร้านก็ใส่หน้าร้านแบบนี้นะ ตรงนี้ก็เสียดเลื่อนมาบอกคุณยาย
กันเลยแล้วก็
อ๋อ ครับ
เอ็ดปิดข้างหน้าตัวนี้
ปิดข้างหน้าไป ปิดกึบเลยเนาะ ดึงไปส้นกันเนาะ ก็ได้รับคำแนะนำนะครับ ทดสอบดูแล้วเวิร์กครับ
เวิร์กแล้ว แต่ไม่ได้
วันนี้มาเยี่ยมชมบ้านสายบุญนะครับ เริ่มเต็มพื้นที่โอ่โถงนะครับ โอ้ ถ้าจะเปิดเป็นร้านค้านี่สุดยอดเลย พอดีเลย ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ารับชมนะครับ สวัสดีครับ